สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเก๊กน้องกาย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่
ทำอะไรกันคะฮะ
Ice Village ที่ Hoshino Resorts Tomamu นะคะ
โอเคค่ะเราจะทำกิจกรรมอะไรกันคะวันนี้
นี่เดี๋ยวเราจะทำแก้วน้ำแข็งค่ะแกะ
ไอ้ ยา
โอ้
สลักแก้วน้ำแข็ง
แก้วไม่ได้ทำแก้วธรรมดานะฮะ
แกจะเจาะโป๊ะนะใช่ค่ะ
ทำแก้วน้ำแข็งแล้วคะ โอ้เอานี่มันเสร็จแล้วนี่คะ
ไม่อันนี้เป็นบล็อกคือแก้วแต่ว่าเขาให้แกะสลักให้เป็น
หนูว่าทำ
ลวดลายให้
อ๋
แต่
มีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอย่างงี้ค่ะ
อ อ๋อเหรอคะ
ให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรประมาณนี้
โอเคค่ะ มาไม่ถอดถุงมือมาทำได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
ถอดถุงมือมาตายเลยนะมันแข็งมากเลย
โอเค และไอ้หลอดๆนี่คืออะไรคะหมอมะ
ไหนคะ
เนี่ยไอ้พวกนี้คืออะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ แล้วเขามีอะไรให้คะเนี่ย
มันขวดเปล่าอ่ะ
ขวดเปล่าเหรอคะ
นี่ก็คือเขามีอุปกรณ์นั่นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อะไรคะเอาตัวแซะใช่ไหมคะ
ตัวแซน้ำแข็งค่ะซึ่งเราก็จะแบบบักเป็นรูปอะไรแล้วก็อันนี้ค่าทำประมาณ
เออ บากรูปอะไรคะอ่ะ
1,500 เยนนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราสามารถทำเสร็จแล้วไปรับ1ดริงก์ได้ที่บาร์ได้เลย
อ๋อหมายถึงว่ารับเครื่องดื่มได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเอาแก้วไปรับเครื่องดื่มได้
อ๋อดีจังเลยนะคะ โอเคอะไรด้วยคะกายดูในนี้คืออะไรคะกาย
อันนี้ แว่นขยาย
อ๋อเผื่อสำหรับคนสายตาไม่ดีอย่างมาม่าใช่ไหมคะ
เอ้ย
<laughs> เผื่อคนสายตายาวสายตาสั้นป่ะคะ
มันปัก
หรือว่าเล่นเป็นนักสืบกันหรือเปล่า
เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยดีกว่าเด็กๆจะช่วยไหมคะเด็กๆฮะเด็กๆจะช่วยไหมคะ
มีตัว ช่วยช่วยช่วย ช่วยช่วยของเธอ
นี่เราช่วยของเธอยังเลย
อ๋อนี่ต้องทำอะไรมาม่าเล่าให้ฟังก่อนมาม่าอยากจะทำอะไรก่อน
ทำอะไรเนี่ย <laughs> มายังเดาไม่ถูกเลย
ฮะมาม่ามีไอเดียหรือยังคะ
ไม่มีเลยค่ะ
เอาแล้วคะแล้วมาม่าจะทำยังไงคะ
หนูมี
นั่นดิ
ทำรูปหัวใจดิทำรูปสาม
นั่นแหละหนูกำลังจะพูด
หัวใจ ทำอะไรง่ายๆ
ทำเป็นรูปหัวใจเหร
ไปก็กำลังจะพูด
อยากอ่ะเนี่ยซอแค่เล็กๆเขายัง วันนี้เราชุบ
แล้วมาม่าจะทำอะไรคะที่ง่ายกว่านั้น
เฮ้ยมามาเอาเหมือนที่เขาทำอยู่ไง
ดอกไม้ไหมคะ ไปดูเขาก่อนไหม
เฮ็ดไปเอาอันนี้มาปัด
สรุปมาม่าจะทำเป็นรูปอะไรคะมาม่าบอกได้ยังคะ
มาลบเหลี่ยมก่อนค่ะ
ลบเหลี่ยมเหรอคะทำไมต้องลบเหลี่ยมด้วยคะ
เอามามาหยุดก่อน
ฮะ ทุกคนช่วยกันระบายค่ะ
ไม่ใช่ระบายนี้ปัดเศษน้ำแข็ง
อ๋อเด็กๆช่วยปัดน้ำเศษน้ำแข็งออกนะคะ
เดี๋ยวจะช่วยกวาดบ้านข้างล่าง ข้างบนด้วย
ขอบคุณครับแคะกันต่อไปนะคะ
เจ๊จะพึ่ง
วันนี้จะเสร็จไหมคะเนี่ย
นั่นดิ คือมัน
นะมันดูต้องใช้เวลานะเนี่ย เจ๊หนูจะทำอะไรอยู่คะ
ปัดให้มันมา
ปัดได้หมอมา
เอ้ยอย่าไปปัดข้างในดิข้างในเดี๋ยวไปใส่น้ำกินหูกาย
ช่วย ยายน้ำมูกยืดแล้วค่ะ
เดี๋ยวปัดมือก่อนนะ
ป้าจะรอดูว่าแก้วออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เกสจะทำเป็นรูปอะไรเนี่ยเกสบอกป๊าป๊าหน่อยฮะ
ทำตามหมอมานี่แหละ
อะไรนะตามหมาม้าเหรออ๋อ
มั่วตามออกมา
หมาม้าจะทำเป็นรูปอะไรหมาม้ายังไม่รู้
ทำโค
วันนี้มันคงจะเสร็จหรอกเนาะ
้งๆอ่ะ มาทำโค้งๆ
ป้าจะได้กินไหมเนี่ย สงสัยได้ไปอย่างนี้แหละค่ะ ไปอย่างนี้เลยค่ะ กิจกรรมนี้ 1,500 เยนนะคะ
ตรงนี้
ใช่
ต่อ1แก้ว ตอนแรกก็จะเบิก3แก้วแต่คาดว่าคงไม่ work แน่
ให้กายบ้าง
เอาแก้วเดียวช่วยกันให้เสร็จดีกว่านะ
แก้วเดียวนี่เอาให้รอดก่อนนะคะ
ให้กายบ้างสิ
ให้กายบ้างเกสเอาให้กายบ้าง
กายทำตรงนี้
เกตกายจะทำแก้วพังนะคะ ป๊าป๊ารอกินน้ำอยู่นะ
พังนี่อดกินน้ำนะคะกายด้านนี้อ่ะด้านนี้เอามุมออก
นั่นสินะ กายลอง โอ้
อ๋อ
โห
โอ้ยหนามาก
ไหนนะ
เดี๋ยวมาทำให้ก่อน
กายเอาบางๆก่อนเถอะ
เดี๋ยวมาทำให้นิดนึงก่อน โอเค เป็นกิจกรรมที่ฝึกสมาธิ
ทำเอ้ย
และความคิดสร้างสรรค์สูงมาก
กายเดี๋ยว
ถ้าเกิดว่า
มานี่ให้ก่อน
ไม่มีสมาธิเนี่ยหรือว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์อ่ะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาก็จะเละนะแต่เรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะขาดทั้งสองอย่าง
ใครเลือกทำเนี่ยเกสฮะ
ไอ้เรื่องทางเป็นภาระมาค่ะเกตเลือกแล้วเป็นภาระมา
โอ้พอรับ แถมนะถุงมือเรานี่จับอะไรมาเยอะมากมายมาจับแก้วแล้วเอาแก้วไปใส่น้ำกินอี
เขาล้างก่อนมารอบหนึ่ง ล้างก็ไม่ช่วยนะนี่มันเป็นน้ำแข็ง แก้วที่เป็นน้ำแข็งกินน้ำจะเป็นยังไงเนาะปากจะเย็นไหม
ปากติด ปากติดอย่างเงี้ย
ลิ้นติด
มาม่าหนูขอทุก
ตอนแรกเราวางแผนว่าเราจะทำอะไรนะครับมา
หัวใจ
แล้วตอนนี้อะครับเป็นไงความคืบหน้า
หัวใจมันคือพื้นที่มันไม่พอจะอยากเป็นหัวใจอ่ะ
มันเป็นหยดน้ำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตอนแรกจะหัวใจ
กลายเป็นหยดน้ำ
ตอนนี้กลายเป็นหยดน้ำโอเคไม่เป็นไรหยดน้ำก็หยดน้ำ
นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมสามเหลี่ยมแต่ว่าหยักตรงเนี้ยถ้าหยักไปลึกอ่ะแก้วทะลุอ่ะ
เดี๋ยวแก้วแตกอีกอ๋อ แล้วทำไงคะ
ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ
โอเคโอเค โอเคโอเค
สุดความสามารถแล้วมาม่าเชื่อว่ามาม่าฝีมือดีที่สุดในโต๊ะ
เดี๋ยว
โอเค
นี้แล้ว
เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
หนูว่าหนู
ตอนนี้นะป๊าป๊ากำลังคิดว่าอะไรรู้ป่าวว่า หยดน้ำก็หยดน้ำเถอะไอ้มันออกไปหยดน้ำจะเปลี่ยนอีก
เอ้ยเกสเดี๋ยวแก้วทะลุ มันลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วลูก
สอกข้างในเจาะข้างในได้ไหม
ลึกแล้วเดี๋ยวแตก
เอาละเอาละฝีมือน้องเกส
เดี๋ยวมาทำด้านฝั่งนี้นะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนมาทำ
ทำอะไร
หยดน้ำแล้ว
ทำหยดน้ำแล้วนะคะโอเค จริงๆเราคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วบอกเอ๊ะจริงๆเราตั้งใจจะทำหยดน้ำตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> ไงครับความคืบหน้า โอ้ตอนนี้มีการซ้อค่ะ
โต๊ะเขาทะลุเลยอ่ะ
ไงฮะอ่ะ มาเป็นไงคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วฮะ
โต๊ะ
ไหนขอดูหยดน้ำเลยค่ะ ฮะ
ไม่เป็นหยดน้ำแล้วเพราะตอนแรกอ่ะ
เอาไม่เป็นหยดน้ำแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นตอนแรกเป็นอะไรนะคะหัวใจ
ตอนแรกตรงนี้โค้งใช่ไหม
อ๋อตอนแรกเป็นหัวใจอ่ะ
ตรงนี้แหลมๆจะเป็นหยดน้ำตรงนี้จะกลายเป็นหัวใจแต่ว่าด้วยความที่แก้วมันบางมากกลัวจะทะลุเดี๋ยวเราไม่มีแก้วกินน้ำเพราะฉะนั้น
ไม่ได้อ่ะเลยเปลี่ยนแผนเป็นหยดน้ำก่อน แล้วยังไง
เราเปลี่ยนมาเป็นดีไซน์หยักๆ
ดูสิโต๊ะเขาทะลุเลยอ่ะ
เอาไว้นี่ไงจับวางนิ้วพอดีเลย
ดูสิโต๊ะเขา
เดี๋ยวขอดู อ่ะเอามาโชว์ใกล้ๆหน่อย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเป็นจากอ๋อ
นี่ไงเราจับนิ้วพอดีเลยเนี่ยวางโอ้โห
เดี๋ยวนะ
ดีไซน์เรา
อ๋อเอาไปเติมน้ำกินเลยไหม
ไม่กินอ่
ไม่กินอ่ะทำไมอ่ะ
เหม็นขี้มือหมามา
เหม็นขี้มือ
นี่นี่เห็นไหม
ดูสิ โต
เนี่ยเห็นไหมว่าดีไซน์ออกมาเป็นที่จับแก้วพอดี
อ๋อ
เขา ทะลุเลยอ่ะ
ไม่ตกลงไม่ใช่ทั้งหัวใจไม่ใช่ดาวน้ำแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่
อ๋อ
พอแล้วแต่เหนื่อย
พอแล้ว
โต๊ะเขาเป็นรอยเลยว่ะ
สรุปมันยังไงวะเนี่ยงงๆอ่ะงั้นเดี๋ยวยังไงนะครับหมามะเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำกินใช่ไหม
มันใส่น้ำได้จริงๆเหรอมา
ใช่เอาน้ำที่บาร์ค่ะ
โอเคค่ะเอาไหม
มา ไม่เหมาะใส่
เอาไปเติมก่อนเดี๋ยวป้ากินเองป้าอยากรู้เป็นไง
อุ้ยมามาทำโตเขาทะลุเยอะมากเลยอ่ะ
เด็กๆทำอะไรฮะ โอ้โต๊ะเขาไปรู้ด้วยนะคะโอ้
เป็นรูสามรูเลย
นี่ไงฮะมา
เราอยู่ที่บาร์นี่ไง
บาร์แล้วค่ะโอ้ไปรับเครื่องดื่มค่ะฮะ
มามา กล้ากินจริงเหรอ
กินดิอร่อยนะ นั่งเป็นลูกค้าละตอนนี้
จะกินได้ไหมเหรอ คือหนูกินหนูก็กินได้แต่แก้วอ่ะ
อะไรนะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไอซ์วูดบาร์นะคะนั่งลง
ใช่
นี่ตอนนี้ เป็นบาร์ที่ทำจากน้ำแข็งหมดเลย
เฮ้ยน้องเกดน้องกาย
อ้าวเจอแฟนเพจค่ะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs>
น้ำเพชรรู้จักด้วย
รู้จักด้วยค่ะเอามีคนไทยอยู่นี่ด้วยค่ะตกใจหมดเลยค่ะ
ไปสิคะไปถ่ายรูปไป
<laughs> ตอนนี้ ยังไงคะเจอแฟนเพจค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
ถ่ายรูปกับน้องไป
เที่ยวนี้มีหนูอยู่ในคลิปด้วยนะฮะ
มีหนูในคลิปด้วยนั่นไปหาน้องเลย
ไป
ดูตอนแก้วน้ำแข็ง
นี่ถ่ายตรงนี้เลยถ่ายตรงไอซ์บาร์เนี่ยเท่ๆ
น้ำเพชรหันไปถ่ายกับเพื่อน
โอเคครับถ่ายได้เลยครับ
กายหันมาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนค่ะ ไหวไหมอ่ะ เบิกเครื่องดื่มพวกนี้ได้ฮะ
มีค็อกเทล original cocktail
อะไรคะ
สาเก
เอาแอลกอฮอล์หรือไม่เอาแอลกอฮอล์
non แอลกอฮอล์ดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
เอา
มามา ให้เขาทำให้
นี่ไงมีแต่ค็อกเทลค่ะมา
นี่ไงค่ะ
non แอลกอฮอล์อ๋อเอา
นี่ กินก็ดีนะจะได้อุ่นๆ
อุ่นๆเอาลองไหมเอาแบบ non แอลกอฮอล์เด็กได้ชิมด้วยเอา Orange Flower Cooler
Orange คาราโอเกะ
please โอเค thank you <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยได้กินแก้วตัวเอง <laughs> เจสเป็นไงกาย
นี่ป๊าป๊าเขามีล้างแก้วก่อนเขามีล้างแก้วก่อน
กินไหม โอ้ยอ๋อนี่ไงเจสดูตอนนี้แก้วเราสะอาดแล้วนะครับ ขี้มือเมื่อกี้มาของมาม้าเนี่ยถูกล้างไปแล้วไม่เป็นไร <laughs> เมื่อกี้เขาไปทำแก้วกันมาค่ะน้องอะไรคะเนี่ย
สลับ
น้ำเพชร
อ๋อน้องเพชรเหรอครับโอ้น้องเพชรไปทำแก้วสิคะ <laughs> นี่ เขาเทแล้วค่ะโอ้ย โอ้ย กินแล้วค่ะโอ้โห
ไม่เอา
โอ้
ส้มผสมแดงนั่นเอง
โอ้โหน้ำส้มผสมน้ำแดงก็คือ Orange Cooler ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปแม่แอนทำให้กินค่ะ
<laughs> ไม่ได้มันไม่เหมือนกัน
Orange Cooler ค่ะเดี๋ยวเอาแก้วแช่
มันไม่เหมือนกันกินตรงนี้กับกินตรงนู้นไม่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็จะได้เวลาสำคัญแล้วค่ะ
Orange Lover นะคะ เราไม่ต้อง
เอ้ย cooler ค่ะ
Orange
<laughs> ไม่ใช่ lover ค่ะ
อ่ะ
ใครจะกินคนแรกคนก่อนไหม
คนก่อน
คนก่อน
คือน้ำส้มใส่หนังแดงแม่แอนก็ทำได้เดี๋ยวกลับไปทำให้กิน
เอ้ยอันนี้ไม่เหมือนไม่เหมือน confirm ว่าไม่เหมือน
ไอ้น้ำแดงเฮลบูบอยชัดๆ
ไม่เหมือนไม่เหมือนอันนี้เนี่ยมันเป็นแก้วพิเศษแล้วก็กินในบาร์ที่เขาเรียกอะไรดูนี่มีน้ำแข็งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนน้ำส้มน้ำแดงอะไรที่กินที่กรุงเทพแน่นอน
มัน ขอใส่ถุงมือ ถึงไม่ได้
ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> กายกินไหม กายกินไหมลองชิมดูนะ ไว้นะเป็นไงฮะ อร่อยไหม เอ้ยเฮ้ย
เปรี้ยว
สะดุ้งฮะ
แต่อร่อยดีนะ
เป็นไงฮะ
เปรี้ยวแต่อร่อยดีนะ
เป็นไงฮะ อร่อยดีอย่าเพิ่งกินหมดนะเฮ้ยหยุดก่อนทุกคนกินด้วย
อย่าเต้นดิอย่าเต้นกายมาชิมมาพอ
ปวดฉี่
ก่อน ปวดฉี่ป๊าป๊า
เอาปวดฉี่ครับ
ป๊า
กายทำไมมาเต้นนะ
พาเลี้ยวไป
ตกลงรสชาติเป็นไงฮะ
ก็น้ำส้มอ่ะ
น้ำส้มอ่ะเป็นไงฮะเกสสรุปอร่อยไหมฮะ
น้ำส้มหวานหวาน
น้ำส้มหวานๆสรุปอร่อยไหมฮะ
กายชิมไหม อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
มา
อร่อยไหมบอกก่อน
อร่อยมาก
อร่อยเหรออ๋ออร่อยมากกายมาลองชิมไหมครับชิมดูกายอายครับ
กายไม่ชิมอ่ะ มาให้ป๊าป๊ามั่งปล่อย
ป๊ากินมั่ง ทุกคนกินเลยนะใครอยากกินบ้างเม้นบอกด่วน โอ้โหเกสดูดค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามีเลียน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวน้ำแข็งติดนะครับเดี๋ยวลิ้นติดน้ำแข็งนะ
กินให้หมดเลย
แม่ที่มันอร่อยคือเรากินที่ มันทำน้ำแข็งทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่บาร์ทั้งทุกอย่างเนี่ยค่ะ
แก้วเราเอง หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะโอเค
เป็นไงมั่ง
สรุปแล้วสนุกไหม
สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าสนุกมากๆเลย
สนุกมากๆเลยทำแก้วด้วยตัวเองค่ะครั้งแรก
ถ้า ใครอยาก
ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะป้าว่ามันไม่ได้มีโอกาสจะทำกันได้บ่อยๆอย่างนี้หรอก
ใช่ถ้าใครสนใจนะคะก็มาสนุกสนานกันได้ที่ Ice Village นะคะที่ Hoshino Resorts Tomamu ค่ะสำหรับวันนี้
ญี่ปุ่น
ลากันไปก่อนนะคะ
ญี่ปุ่นค่ะ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะแก้วบ๊ายบายครับกายอ๋อ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย